อน พ่อนอนหลับฝันดีคุณพ่ออยากนอนอยู่โรงงานเหรอ
วันนี้พ่อจะไปซ้อมกีฬานะไหนคุณแม่
ได้เลยคุณพ่ออาบน้ำนะคุณพ่อก็นอนไปเลย
ไป
พ่อชอบกีฬาอีหยังนะ
สนามฟุตบอลกีฬาที่เดิมมาแหละ
คุณพ่อไปรักคุณพ่อนะคะ
ก็จะแข่ง ครับ
อันคุณพ่อเป็นครับใช่ไหมอย่าเบอย่าถามเป็นคุณพ่อต้องเป็นครับผู้หญิงต้องเป็นค่ะขอบคุณค่ะ เห็นไหมผู้หญิงต้องเป็นขอบคุณค่ะผู้ชายต้องเป็น
จ้า
ขอบคุณครับ งั้นเธอต้องเป็นขอบคุณครับ
ถามคุณพ่อดิคุณพ่อจะกลับกี่โมง
เอาคุณพ่ออย่ากลับกี่โมง
ครับ4 ทุ่ม
กี่ทุ่มเหรอ เธออย่ากลับ4 ทุ่มให้พ่อนอนก็ได้
พ่อจะกลับดึกหรือเปล่า
พ่ออย่ากลับดึกหรือเปล่า
แม่นี่กับเบลเป็นห่วงนะ
ห้ามตัวนะ
เออจับมือเนี่ย
ได้นะเธอไม่ห้ามตัวฉันนะเนี่ย
เออ
น้ำเธอนั่น
จะต้องไปไหนจ๊ะ
กินอะไรล่ะ
กินน้ำจ้ะ
กินพร้อมเหรอมันไม่ใช่พร้อมนะ นี่ทำไมกินพร้อม
พ่ออย่าตั๋วเหรือ
อะไรน้ำอะไรเนี่ย
โอ้ยน่ากินจัง
เจอกันนะคุณพ่อให้คุณพ่อนอนคุณพ่อกลับบ้านนะ บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายเนี่ย
<laughs>
บ๊ายบายแม่โอ้ย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ดู
ไม่ เอาว่างเห็นหยังว่างได้บ่นี่ แม่นี่เห็นว่างได้บ่
แล้วแต่เธอแล้วเธอว่าอยากคุยกับพ่อ
ก็ได้
เธอสิเล่นการ์ตูนเนาะ
เอาก็ได้ฉันเบิ่งอยู่น่ะไอเบลอย่าว่างนะบ่เข้าใจบ่
เออว่างก็ว่าง
ขอบคุณนะ